สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ ป๊าด สุดยอดเลย มื้อนี้อีหล่าสิลงทางใดน้อมื้อนี้พี่น้องค่ะ สุดยอดพวงมาลัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอีหล่าสิลงทางใดพี่น้อง
ขี่มอเตอร์ไซค์กันเก่าก็ไม่แล วิ่งกันกันโตโตตามาข้ามแสน เที่ยวมาแวะส่งเจ้าแต่เศร้าแล เที่ยวมาแวะแต่ส่งเจ้าแต่เศร้าแล
มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักทางลูกรัง บุญความรักจากตัวจนหัวแดง กับคันโตโตโยต้ามาข้ามแสน ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ขอเสียงพี่น้องโคราชให้แล้ว
เดี๋ยวป๋อมแป๋มพายางไปเบิ่งทางพุ่นค่ะพี่น้องค่ะ
มีรถรับส่ง ชมยกลืมสบายเรา
โอ้โอ้ เอฟ ซี พี่ออสครับ สุดยอดเลย อยากเบิ่งน้องทางนี้กันค่ะพี่น้องค่ะ
เอาคนโสดแถวนี้นี่มาส่งเสียงดังๆได้เลย หลายด้วยกันด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขามีรถรับส่ง ชอบยงลืมสนใจเรา เขามียศมา วัน เป็นตำรวจโดยที่มีดาว หนุ่มในร้อยราคาไม่เบา ส่วนตัวเรานั้นสำคัญมากแต่เธอ
น้ำตาก็หน่อยน้ำตาก็หน่อยย้อยย้อยย้อยอยากจะมีรักมีความเตือนเธอ มาแต่ใส่หักมาแต่ใส่หักเอามา อยากจะคุ้มสากรผ่อนรถยนต์อยากจะคุ้มสากรผ่อนรถยนต์
ขอบคุณครับ วันนี้พี่สวัสดีพี่น้องครับ
ให้สวัสดีพี่น้องครับ
แม่สาววาสนาบ่ได้ติดดาวแก่งเก่าเก่าคนสาวบ่ได้ขาดมันปืนซ้ำแปดกี่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราไทย
รับสาวเจ้าเส้นใจนาดูแม่โชโคเธอเป็นสาวผู้ใหญ่อยู่ท้องที่มาหลายปีหูจักหักไทยเดี๋ยวแม่บ้านผู้ใหญ่กิน จำประจำ
คุณรางวัลน้ำใจครับผม
ขอบคุณครับ
ต้องปวดต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำคุณร้อยโทน้ำอกโอก็ยังกำนำในทักทายสักคำเธอจึงทำตำตาตำใจ
ตำรวจไทยต้องเป็นพวกรถราบ่อยู่ ใจ ก็อยากเห็นปืนลั่นไฟ ทหาร เอาเพียงปืนก็เอาใจเก่งจะจับผู้ร้ายจับหัวใจคนบ่ได้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณแม่ออกและทีมงานครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหลังเวทีครับ เพื่อนไปพอกันบ้านหญิงนะพี่น้องเด้อ ที่มนแคนกาวาสนาบ่ได้ติดดาวแก่เก่าเก่าน้องสาวบ่ได้ขาดมาคืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราไทย
เจ้าเส้นใจน่าดูแม่โชว์เธอเป็นสาวผู้ใหญ่อยู่ท้องที่มาได้ที่หูจักกับใจเที่ยวแม่บ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำ
ขอบคุณครับผม เปลี่ยนเธอก็เปลี่ยนใจ เองแต่จับผู้ได้จับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจ เธอบ่ได้เลย ขอบคุณเชิญแก้สวัสดีครับ เธออยู่บ้านหลังโตโตมา ฉันนอนนาบ้านเธอเหมือนหลังโน้นเธอเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหัวโถสองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามานาเศร้า ทางเราน้ำมานาตามศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนน้องพี่เมาหมดคนทำนาเหลือใจนา ใจนาเห็นน้องของผู้มาทำนาในยามคิดถึงเขาเสียกี่เขาเรียกห่วงกัน ขอให้นั้นเรียนอยู่มอสามตอนกับผู้คนงามอยู่ก็ต้องนอง สองเขาเบานับกันคักแน่บ่ลืมกันแน่คำพันหลันฟ้าปีน้ำหลวงน้องยังที่นั่งนั้นพอได้ใบปริญญาสร้างลืมนักมอง นั่งมองแม่อ่อนไปน้ำตาพี่ไหลห่างลงไปหน้า ไม่อยากโทษวาสนาน้องอีกาส่วนน้องดาวหงทอง ขอมองให้เป็นตาลอยถึงแม่บนน้อยก็ยังไม่เลี้ยวแล ในเวลาต้องไปปันแค่ไปมาแห่ลงน้ำตามเคยบอกเขาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเพราะมันใช่ไหลค่าเขาอีกาตำต้อยบอกคนใจโกง ก็เรียกตกแบบช่องทางกินไปทำสาวผู้เจ็บใจดี ทำกี่ดีเจ้าหน้าคือพี่ไอ้เห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นั่งกินอังคำตั้งแต่ตอนเด็กที่ห้องยังเด็กที่บ่ลืมนักมอง บอกเขาว่าโอดน้ำกันน้องอีกกับบอกคนแย่เดี๋ยวผมแต่ลองเอียง ยกอีเอียงเอียงพูดจูจีห่างกันมาหลายปีบอกพี่มันเออ ลงเรือเรือจนเดินเองอยากรักหลายดีไม่เจ๊กันเลยหนุ่มสาวนาได้แต่มองเฉยๆใจอยากบอกเลยว่าข้าเคยวาจา ชาวนายาเศร้าเฝ้าแต่คนละเกิดเจ็บแก่ไม่แล ยังกายหัวใจคงได้แต่มันตายเห็นเขาเดินกายไปสอนนักเรียนเห็นหลายมืออยากไปเรียนหนังสือนึกน้องคือเก่าแล้วมันมองเขามองเขานั้นทำสกุลใจว่าบุญเก็บอุ่นมองหาวาสนาเจ้านา ที่น้อง
มีเด็กไม่ยอมลงเวทีอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมันไปเตรียมโตขึ้นล่ำกันนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ